อุ๋มอิ๋มมานี่ล่ะ ฉันสิวางแผนไปหาผู้บ่าวขายไส้กรอก <laughs> คนอย่างอ่ะจะมันเป็นตาฮักให้
อุ้มมาฉันมาแล้ว
อุ๋มอิ๋ม มุคุณอยากกินก้อยกุ้งแม่นบ่มื้อนี้ฉันเตรียมวัตถุดิบไว้ตามใจมุคุณเลยนี่เฮ็ดเลยเฮ็ดเลย <laughs> คุณอันเดี๋ยวฉันไปเอาของก่อนเด้อมุคุณเฮ็ดโลดเด้อฉันไปก่อน
เอาเดี๋ยวอุ้มคุณจะไปเอาอีหยัง
เอ้าฉันสิไปเอาผักไหมคุณจะลืมผัก
อุ้มนี่เด้ผักฉันเอามาแล้ว
ฉันลืมกล่องข้าวคุณฉันลืมกล่องข้าว
นี่เด้อุ้มกล้องเขานี่ เอา เอามาแล้ว
ฉันลืมน้ำคุณ
นี่เด้อุ้มน้ำ
อุ้ยน้ำกิน
เอามาแล้ว
เฮาว่ามีแนวลืมเลยติคุณ
บ่มีอุ้ม
อุ้มคุณเฮ็ดเด้อซุ่มฉันจะไปล้างผักคนสวยเฮ็ดน่ากินแซ่บ
แมน
เฮ็ดบ่อุ้ม
ป้าอุ้ม
อุ้มเอี่ยม มึงคุณมาเฮ็ดเอานี่เป็นหยังฉันมีแนวไปอยู่ โอ้ยเลยสิบ่ได้เป็นพ่อหนาผู้ว่าขายไส้กรอก <laughs> ก็เลยสิเมียบ้านก่อน ใส่แต่ฉันเฮ็ด ว่าจะทันเฮ็ดแซ่บ เบิ่งเด้อ ฉันเฮ็ดแบบมั่วๆเลยกินได้บ่ได้ก็ซ้ำนั่นละมันจังบ่แซ่บคุณจังสิบ่ได้ใส่ฉันอีก อิ่มคุณเสร็จฉันแท้ ผมว่าบ่ต้องใส่ มันจังบ่แซ่บ ทั่วไปเทียบนี่ล่ะมันจังบ่แซ่บ <laughs> เข้าแผนเรา บ่ได้ใส่ฉันอีกดอกบรรลุนั่นน่ะ แซ่บบ่แซ่บก็สร้างสมหน้ารถอุ้มอิ๋ม ของบ่แซ่บ
ป๊าดคือเป็นตาแซ่บแท้อุ้ม
อุ้มอิ๋มคุณอันช่วงเนี่ยฝีมือฉันตก คันบ่แซ่บอย่าว่ากันเด้อ
ติอุ้ม สิมากันนะ
คุณเสร็จฉันแท้
อุ้ม
เป็นหยังคุณ มันบ่แซ่บติ
แซ่บกะด้อ ไผว่าฝีมือตก แม่น แซ่บกว่าเก่าอีกอุ้ม ชอบครับ ซิมเบิ่งอุ้ม
แซ่บอีหลีติ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีเบิ่ง
ฉันว่าฝีมือฉันตกในช่วงนี้
โอ้ยอุ้ม
แซ่บกะด้อ คุณซิมเบิ่งตั๊ว
ซิมเบิ่งตั๊ว
ฉันซิมเบิ่งจักคำหนึ่งกันนะ ขนาดบ่ได้ใส่ผงชูรสก็แซ่บ ฝีมือเฮาเฮ็ดไปทั่วไปทีปก็แซ่บตั๊วนี่
อิหยังก็อุ้ม
แซ่บอีหลีคุณ แซ่บอีหลี
แม่นๆ แซ่บอีหลีอุ้ม
แม่นหยังอุ้ม เอ้า เป็นหยัง
แม่นผู้บ่าวขายไส้กรอกเขาเก็บของเมือบ้านแล้วติป่านเนี่ย
โอ้ย อุ้ม